ก็เมื่อก่อนนี้ไม่มีร้านอาหารที่นี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอดีเฮียเข้ามาเห็นที่นี่ว่าควรจะเปิดร้านอาหาร ก็เลยทำร้านอาหารขึ้นมา
โปร่งๆโล่งๆสบายๆรับลมเย็นที่นี่โดยประมาณรวมชั้นบนด้วยนะคะน่าจะประมาณ50โต๊ะค่ะ
เชลผัดฉ่า
อืม
แต่หอยที่นี่ตัวใหญ่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เครื่องแกงเราจะทำเองค่ะทำเองแต่ไม่เหมือนใครนะคะปูผัดเต้าเจี้ยวค่ะ
อืม ปูผัดเต้าเจี้ยวเออเราเคยเห็นแต่ปูผัดผงกะหรี่มันต่างกันยังไงคะคุณป้า
ค่ะ ค่ะ ก็ มันจะมีส่วนผสมมีเต้าเจี้ยวมีพวกเครื่องปรุงนะ
อืม
เอาปูไปผัดกับพวกเต้าเจี้ยวแล้วก็อาจจะเติมน้ำตาลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอาหารที่แขกชอบโดยมากคนจีนจะชอบอย่างเงี้ยส้มตำปูม้าที่นี่รสจัดจ้านค่ะ
อืม
อร่อยลองทานดูได้เลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวเกาะช้างนะคะอย่าลืมแวะมาบางเบ้ามาทานอาหารทะเลสดๆที่ร้านชาวเลนะคะ